Hello there, welcome to LittleEng Channel. สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กๆของพวกเรา LittleEng Channel ครับ And today's idiom is That's the last straw. That's the last straw แปลว่า นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายนั่นเองนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ความอดทนนะครับที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดเนี่ยมันได้หมดลงไปแล้วนะฮะเช่นยกตัวอย่างเราดุน้องเรานะฮะ Jack, Jack, don't play with the glass. Don't play with the glass, you break it. Alright? เราบอกน้องว่าอย่าเล่น แต่น้องก็ยังเล่นอยู่นะครับ และสุดท้ายไปไปมาๆครับ ก็มีเกิดเสียงดังขึ้นมา แปลว่า น้องได้ทำแก้วแตกเรียบร้อย แล้วก็เดินไป That's the last straw. That's the last straw. นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายแล้วไม่ทนแล้วนะฮะ ขาดไปแล้วฟางเส้นสุดท้ายนะครับ ก็เกิดการลงโทษกันตามมานั่นเองนะครับ ก็ทราบแล้วก็อย่าลืมลองปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะครับ That's the last straw นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆการติดตามการกดไลค์กดแชร์นะครับ Thanks for watching.